สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สมาชิกที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกวันลุมพินี ประจำวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นะคะ จัดการแข่งขันกันที่สนามมวยลุมพินีค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางเพจวันลุมพินี และถ่ายทอดสดทางทีวีสีช่อง 7 เริ่มตั้งแต่เวลา 20:30 น.เป็นต้นไปนะคะ มวยจัดการแข่งขันกันทั้งหมด 12 คู่นะคะ แต่วันนี้ดิฉันจะหยิบยกเอาคู่มวยที่โดดเด่นน่าเล่นน่าลุ้นมาฝากสมาชิก FC กันจำนวน 6 คู่นะคะ นั่นก็คือคู่ที่ 6 คู่ที่ 7 คู่ที่ 9 คู่ที่ 10 คู่ที่ 11 และก็คู่ที่ 12 นะคะ และนอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด VIP ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย MM98 นะคะ แล้วก็ต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้าค่ะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่ารายชื่อนักมวยทั้งหมดทั้ง 6 คู่ที่ดิฉันจะนำมาฝากสมาชิก FC ทุกท่านวันนี้มีใครชกกับใครบ้างกันนะคะศึกวันลุมพินีประจำวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นะคะ ไปว่ากันที่คู่ที่ 6 ซึ่งเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์นะคะ คู่นี้จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งแคทเวทรุ่น 140 ปอนด์ค่ะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงนะคะ แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินค่ะ เป็นนักชกที่ เป็นมวยเคยชกในรูปแบบ 5 ยกมานานนะคะเหลือเวทีไป 3 ปีกว่า ชกไว้ล่าสุดก็ชนะน็อกยก 8 ชลธารอพิริยะพินโยเมื่อวันที่ 27 มีนาคมปี 64 นะคะถือว่าเป็นการเปิดตัวไฟแรกในศึกวันลุมพินีนะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะซูปาเยจันนักชกวัย 20 ปีจากเมียนมานะคะ สถิติวันลุมพินี 2 ไฟนะคะชนะ 1 แพ้ 1 แพ้สุทินรินมวยไทย แล้วก็มาชนะดังลูกเจ้าพ่อพระยาเสือค่ะ ทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 6 นะคะซึ่งเป็น คู่เอกภาคอินเตอร์ แสงอาทิตย์พบกับซูปาเยจันคู่นี้เป็นการเปิดตัวไฟแรกของแสงอาทิตย์นะคะมาเจอกับหนุ่มพม่าหมัดดีที่ชกวันมาแล้วถึง2ครั้งแต่ก็ไม่ได้มองว่าแสงอาทิตย์จะสู้ไม่ได้นะคะเพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นมวยหมัดดีรวดเร็วนะคะและก็ยังเป็นพี่เมียของรถถังด้วยพี่ชายของไอด้านั่นเองนะคะ และสำหรับกับรถถังเนี่ยเขาก็ซ้อมกันอยู่เป็นประจำซ้อมกันทุกวันเลยนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะได้ทักษะดีๆจาก รถถังมานะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่ที่ 6 ซึ่งเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์นะคะดิฉันเซียนเปี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินนะคะจะชนะซูปาเยจันค่ะจากนั้นไปต่อกันที่คู่ที่ 7 ของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะชาโดสิงห์มาวินนักชกวัย 25 ปีค่ะสูง 179 เซนติเมตรซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะคะสถิติวันลุมพินี 5 ไฟชนะ 5 แพ้ 1 ค่ะขออภัยนะคะ 5 ไฟชนะ 4 แพ้ 1 ค่ะ 3 ไฟหลังชนะคะแนนจิมมี่วีโน่ค่ะ ชนะคะแนนโมฮัมหมัดเซียซารานีค่ะแล้วก็ชนะคะแนนสิทธิชัยสิทธิ์2พี่น้องนะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะฮัตซันวาดานิรัตนักชกวัย 28 ปีสูง 184 เซนติเมตรจากอิหร่านค่ะ จากทีมไซรัสนะคะก็เป็นนักชกที่เคยชกกับพวกกุนคแมมาเปิดตัวไฟแรกในศึกวันลุมพินีเช่นกันนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 7 นะคะชาโดพบฮัสซันคู่นี้มองไม่ยากค่ะ ฮัสซันนี่เชื่อเลยว่ามีแค่ลูกหนักที่รอโต้นะคะแต่ส่วนชาโดเนี่ยความเป็นมวยความเร็วการออกอาวุธชาโดดีกว่าชัดเจนเลยนะคะคู่นี้เลยมองแล้วก็ทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่าชาโดสิงห์มาวินจะสอนมวยชนะเจ้าฮัสซันวาดานิรัตค่ะไปต่อกันที่คู่ที่ 9 ของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกมุมแดงค่ะเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะคะนักชกวัย 23 ปีค่ะสูง 166 เซนติเมตร ซ้อมค่ายมวยสอเดชพันธ์นะคะ8 ไฟต์บนสังเวียน วันลุมพินีชนะ 6 แพ้ 2 ค่ะ 3 ไฟต์หลังนะคะชนะน็อกยก 1 พึ่งหลวงบ้านแรมบ้าชนะคะแนนสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งชนะน็อกยก 2 ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะเดนิสภูริสค่ะนักชกวัย 39 ปีสูง 165 เซนติเมตรจากบอสเนียและแคนาดานะคะ 6 ไฟต์บนสังเวียนวันลุมพินีค่ะ ชนะ 3 แพ้ 3 3 ไฟต์หลังชนะน็อกยก 2 เหงียนตรันตุยงัด ชนะคะแนนจาขอบซิมินิและล่าสุดแพ้คะแนนรถถังจิตเมืองนนท์นะคะมาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 9 นะคะคู่นี้จะชกกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทค่ะเจ้าเสือใหญ่พบเดนิสภูริสนะคะคู่นี้น่าดูและน่ามันมากๆเลยนะคะแน่ๆแต่ถ้าถามว่าใครชนะเนี่ยคงต้องบอกว่าเจ้าเสือใหญ่ มีดีกว่าเดนิสทุกอย่างเลยนะคะความหนักความเร็วความเป็นมวยเดนิสไม่มีลูกไหนไปสู้เลยนะคะ เพราะแก่แล้วด้วยนะคะด้วยวัยที่ 39 ปีนี้ถือว่าสูงแล้วนะคะและค่อนข้างกรอบเชื่อเลยก็เลยเชื่อไปเลยว่ายังไงก็เป็นบันไดที่จะให้ทางฝั่งเจ้าเสือใหญ่ขึ้น เซ็นสัญญาสู่วันใหญ่แน่ๆเลยนะคะสำหรับทัศนะมุมมองของมวยคู่ที่ 9 นะคะดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีจะชนะเจ้าเดนิสภูริศค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะ3คู่สำหรับข้อมูลดีๆทัศนะดีๆในศึกวันลุมพินีที่วันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนได้นำมาฝากพี่น้องสมาชิก FC ที่รักทุกท่านเลยนะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียง add ไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะย้ำค่ะ @mm98 เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์ดีๆของรายการมวยในแต่ละรายการที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากกับ FC ทุกท่านเลยนะคะแน่นอนที่สุดว่าจะต้องได้รับประโยชน์จากการเข้ามารับฟังตรงนี้อย่างแน่นอนค่ะจากนั้นก็ไปต่อกันที่คู่ที่ 10 ของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะเสือคิมสจโต้งปราจีนนะคะนักชกวัย 29 ปีสูง 175 เซนติเมตรนะคะซ้อมอยู่ที่ PK ค่ะสถิติวันลุมพินีนะคะ6ไฟชนะ 4 แพ้ 2 3 ไฟหลังชนะน็อกยก 2 เดอนิสเดอมีคาปูนะคะชนะคะแนนโอทิสแว็กฮอนแล้วก็ชนะน็อกยก 2 พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีค่ะ มาดู คู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะคมอาวุธ FA Group ค่ะนักชกวัย 26 ปีสูง 165 เซนติเมตรซ้อมอยู่ค่ายมวย FA Group นะคะ 9 ครั้งบนสังเวียนวันลุมพินีชนะ 7 แพ้ 2 ค่ะ 3 ไฟหลังชนะคะแนนศิวกร PK แสนชัยชนะคะแนนอเล็กเซปาลิโกและล่าสุดชนะน็อกยก 2 พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะคะ มาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 10 กันนะคะคู่นี้จะชกกันในกติกามวยไทยแคทเวทรุ่น 140 ปอนด์นะคะเสือคิมพบคมอาวุธคู่นี้มองยาก เพราะหนักเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะแต่ส่วนตัวมองว่าเสือคิมน่าจะหนักแรงกว่า เยอะเลยนะคะคมอาวุธมองว่าไฟนี้น่าจะมีดีกว่าแค่ความถึกทนถ้าถึกทนแบบทนความหนักแรงของเสือคิมได้ก็มองว่าไม่เป็นไรนะคะไม่มีอะไรให้กังวลแต่ถ้าทนไม่ได้ถึงยังไงก็จบ คู่นี้นะคะก็เลยฟันธงกันแบบชัวร์ๆเลยนะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่าเสือคิมสจโต้งปราจีนนะคะจะชนะน็อกเจ้าคมอาวุธ FA Group ค่ะไปต่อกันที่มวยคู่ที่ 11 ของรายการ ซึ่งจะทำการชกเป็นคู่รองนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะสินสมุทรกลิ่นมีนักชกวัย 29 ปีนะคะสูง 182 เซนติเมตรจากทีมเมอร์ดี้ซาตูค่ะ 9 ครั้งบนเส้นทาง ONE ลุมพินีชนะ 5 แพ้ 4 นะคะ 3 ไฟต์หลังค่ะแพ้น็อกยก 3 ดิมิทรีเมนซิคอฟแพ้คะแนนยูเซฟฮัตซูอิต และล่าสุดนะคะชนะน็อกยก 1 นาวเซตซูจิโร่ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะนิกีโฮสเกนค่ะนักชกวัย 41 ปีสูง 182 เซนติเมตรจากเนเธอร์แลนด์นะคะสถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีทั้งหมด 9 ไฟต์เหมือนกันชนะ 5 แพ้ 4 นะคะ 3 ไฟต์หลังแพ้น็อกยก 2 สินสมุทรกลิ่นมีค่ะแพ้คะแนนอาเรียนชาดิโควิช แล้วก็ล่าสุดชนะน็อกยก 1 โยชิฮิโร่อากิยาม่ามาดูทัศนวิจารณ์ ของมวยคู่ที่ 11 กันนะคู่นี้นะคะจะเป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่ง catchweight รุ่น 175 ปอนด์ค่ะสินสมุทรพบนิกีคู่นี้เป็นการเปิดโอกาสให้นิกีมาพบกับสินสมุทรอีกครั้งแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะคะ ถึงอย่างนั้นก็เชื่อว่าสินสมุทรเนี่ยไม่น่าจะแพ้ในไฟต์นี้เพราะว่าฟอร์มของเขากำลังมากำลังร้อนแรงมาเลยนะคะแต่ที่กังวลก็คือมันเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนั่นเองนะคะก็ต้องอยู่ที่ว่าสินสมุทรจะยังถนัดหรือเปล่านะคะแต่เชื่อว่าสินสมุทรที่เป็นมวยครบเครื่องหนักแรงจะชนะนิกิได้แบบไม่ยากนะคะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่ที่ 11 นะคะดิฉันเซียนเปี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าสินสมุทรกลิ่นมีนะคะจะชนะนิกีโฮสเกนค่ะจากนั้นก็ไปปิดท้ายรายการกันที่มวยคู่ที่ 12 ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยนะคะเจ้าของฉายาขุนศอกผีดิบค่ะนักชกวัย 30 ปีสูง 172 เซนติเมตรนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยค่ะ สถิติบนเส้นทาง ONE ลุมพินีนะคะทั้งหมด 12 ไฟต์ชนะ 8 แพ้ 2 3 ไฟต์หลังนะคะแพ้คะแนนนาบิลอานานค่ะแพ้คะแนนนักรบแฟร์เทคค่ะ และล่าสุดชนะน็อกยก 3 ก้องศึกแฟร์เทคนะคะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะอิบรากิม อับดุลเมซิดอฟนักชกวัย 30 ปีสูง 175 เซนติเมตรจากรัสเซียนะคะ2ไฟต์บนเส้นทาง ONE ลุมพินีชนะ 2 เลยนะคะโดยชนะเจ้า ยามีน PK แสนชัยนะวันนั้นก็ชนะน็อกยก 2 เจ้ายามีนมานะคะแล้วก็ชนะน็อกยก 1 ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ค่ะ มาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 12 ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะคะคู่นี้จะทำการชกกันในกติกามวยไทยแคทเวทรุ่น 137 ปอนด์นะคะเมืองไทยพบอิบรากิมคู่นี้มองว่าเมืองไทยเนี่ยครบเครื่องกว่าอิบราคิมนะคะแต่เมืองไทยจะทนหมัดหนักๆของอิบรากิมได้ไหมเพราะขนาดยามีนโดนทีเดียวไปก็ยังหลับเด็ดดวงเล็กโดนทีเดียวก็หลับนะเลยมองว่าเมืองไทยจะทนได้ไหมแต่เมืองไทยเนี่ย ที่สไตล์บู๊และชอบเข้าแบบหลวมๆน่าจะโดนหมัดอิบรากิมเล่นงานได้แน่ๆสำหรับ ไฟนี้นะคะ สำหรับคู่นี้ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะคะดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าอิบรากิมอับดุลเมซิดอฟนะคะจะชนะเจ้าเมืองไทย PK แสนชัยนะคะก็ครบถ้วนนะคะสำหรับข้อมูลดีๆทัศนะดีๆในศึกวันลุมพินีนะคะที่วันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนได้นำมาฝากกับพี่น้องสมาชิก FC ที่รักทุกท่านเลยนะคะเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับศึกวันลุมพินีประจำวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมนะคะ คู่ที่ 6 ของรายการนะคะมองว่าแสงอาทิตย์ ลูกทรายกองดินจะชนะซูปาเยจันค่ะคู่ที่ 7 นะคะชาโดสิงห์มาวินจะชนะฮัสซัน วาดานิรัตค่ะ คู่ที่ 9 นะคะเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีจะชนะเดนิสภูริศค่ะคู่ที่ 10 นะคะเสือคิมสอจะโต้งปราจีนจะชนะคมอาวุธ FA Group ค่ะคู่ที่ 11 นะคะสินสมุทรกลิ่นมีจะชนะ นิกีโฮสเกนค่ะและปิดท้ายที่คู่ 12 นะ อิบรากิมอับดุลเมซิดอฟจะชนะเมืองไทย PK แสนชัยค่ะ ก็ถือว่าครบถ้วนขบวนความสำหรับวันนี้นะคะกับทัศนวิจารณ์ดีๆข้อมูลดีๆที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนำมาฝากกับพี่น้องสมาชิก FC ทุกท่านที่สำคัญนะคะเข้าตัวถูกแล้วต้องรู้จักออกตัวแต่งตัวบังทุนต้องแต่งตัวกินสองข้างให้ได้เลยนะคะเพราะว่าบางครั้งผลแพ้ชนะมันไม่มีอะไรแน่นอนโดยเฉพาะมวยวันลุมพินีนะคะกลางอากาศมีพลิกให้เห็น ฝุ่นตลบมาแล้วหลายครั้งหลายครานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ข้อมูลไปแล้วเข้าตัวถูกแล้วก็อยากให้พี่น้องแต่งตัวเล่นซื้อขายแต่งตัวกินสองข้างนะคะแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียง add ไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 ค่ะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อมารับเอาข้อมูลดีๆทัศนะดีๆที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนได้นำมาฝากกับพี่น้องสมาชิกที่รักทุกท่านเลยนะคะท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ขอให้กดติดตามเข้ามาด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ที่ตรงนี้ด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขออวยพรให้ FC ทุกท่านเลยนะคะจงประสบแต่ความสุขความเจริญความโชคดีเข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะคงต้องขอกราบลาพี่น้องสมาชิก FC ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ